พูดพร้อมกันครับประเมินสถานการณ์ ดังๆประเมินสถานการณ์
ประเมินสถานการณ์
ไฟ
ไฟ
ควัน
ควัน
น้ำมัน
น้ำมัน
แก๊ส
แก๊ส
พื้นไม่เปียกน้ำ
พื้นไม่เปียกน้ำ
เหยียดแขนไปด้านหน้าสองข้างเลยครับพูดพร้อมกันสถานการณ์ปลอดภัย
สถานการณ์ปลอดภัย
คุกเข่าข้างคนไข้ครับคุกเข่าลงไปคุกเข่าลงไป เข้าไปชิดเลยลูกเข้าไปชิดทำการปลุกเรียกครับตบไปที่บ่าไหล่ของคนไข้ทั้งสองข้างครับ สองรอบรอบละสามครั้ง
คุณคุณคุณ
ปลุกแล้วไม่หือไม่อือไม่มีเสียงตอบรับส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือยกมือขวาขึ้นพูดพร้อมกันดังๆว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนหมดสติ
มีคนหมดสติ
ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า
ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า
นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
หลังจากนั้นวางมือที่ขาเราทั้งสองข้างเอียงศีรษะเราลงไปทางด้านศีรษะของคนไข้ สี่สิบห้า องศาใช้สายตาตรวจประเมินนับแบบวิพร้อมกันดังๆเริ่มครับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ผู้ป่วยไม่หายใจครับพูดพร้อมกันดังๆว่าไม่หายใจ CPR
ไม่หายใจ CPR
หลังจากนั้นหาตำแหน่งการวางมือหาตำแหน่งการวางมือทำเส้นกากบาทที่หน้าอกครับ ได้ตำแหน่งแล้วเอานิ้วชี้ข้างขวาชี้ไว้เอานิ้วชี้ข้างขวาชี้ไว้ ถ้าหนูจะลากแบบนี้หนูเอาเส้นมาทัดไปลูกมันมันนานเกินทำไวๆนะครับปึ๊ดปึ๊ดแบบนี้ลากเลยนะครับอย่าเสียเวลานะครับชี้ไว้ลูกชี้ไว้ชี้ไว้ นิ้วชี้ชี้ไว้ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เดินตรวจครับ ชี้ไว้ลูกชี้ไว้ชี้ไว้โอเค โอเคประสานมือลูก เอาส้นมือ วางตำแหน่งที่นิ้วชี้เราชี้เมื่อกี้ครับ ขยับเข้ามาชิดหุ่นเลยครับเข้ามาชิดเลยลูก เอาเข่าชนลำตัวเลยครับเอาเข่าชนลำตัวเลยครับ เข่าสองข้างกลางออกครับใครไม่กลางเข่าปวดเอวครับ คุณจะได้รับการบาดเจ็บที่กระดูกไขสันหลัง ผมบอกแล้วนะครับว่าอะไรที่ผมยังไม่ได้บอกให้ทำอย่าเพิ่งทำไม่งั้นคุณจะเสียเวลามากจะพาเพื่อนเสียเวลา นักเรียนห้ามนั่งทับส้นครับ ยกก้นขึ้นครับ ยกก้นขึ้นโน้มตัวไปด้านหน้าโน้มตัวไปด้านหน้าครับแขนตึง ศอกไม่งอโน้มตัวไปเยอะๆเยอะๆเลยเยอะๆทั้งตัวนะครับโน้มมา เลเซอร์ชี้ที่ใคร รอบนี้ใช้วิธีสามสิบต่อสองใช้วิธีสามสิบต่อสองยกที่หนึ่งนับพร้อมกันดังๆนะครับหนึ่งถึงสามสิบนะครับกดพร้อมจังหวะนะครับดังๆเริ่มครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ครบสามสิบแล้วเป่าปากครับวางมือซ้ายที่หน้าผากคนไข้เอื้อมมาบีบจมูกคนไข้ด้วยนิ้วชี้นิ้วหัวแม่มือนิ้วโป้งนะครับมือขวาจับที่ใต้ริมฝีปากของคนไข้นะครับจับคางครับจับคางนิ้วชี้เนี่ยรองใต้คางนิ้วโป้งจับใต้ริมฝีปากไปเยอะปากออกก้มลงไป ก้มลงไปครับทำท่าเป่าปากครับเป่าหนึ่ง เป่าสองครับกลับมาที่ท่าปั๊มหัวใจครับกลับมาที่ท่าปั๊มหัวใจ ทำการปั๊มยกที่สองเริ่มครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ไวเกินลูกไวเกิน ทำไมไม่นับกันเลย เป่าปากครับเป่าหนึ่งเป่าสอง ยกที่สามเริ่มครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
กดลึกๆครับ กดลึกๆ เป่าปากครับเป่าหนึ่งเป่าสองยกที่สี่เริ่มครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
นับดังๆ เป่าปากครับเป่าหนึ่ง เป่าสอง กลับมาครับยกที่สี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เป่าหนึ่งเป่าสอง ยกสุดท้ายเริ่มครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ครบห้ารอบปิดท้ายด้วยการเป่าปากสองครั้งเป่าปากครั้งที่หนึ่งเป่าสองประเมินแปดวิวางมือหน้าขานับหนึ่งถึงแปดเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รอดไม่รอด
รอด
ไม่รอดปั๊มต่อ รอดไม่รอด ถ้าไม่รอดปั๊มต่อครับนายกไปไปที่เหลือทั้งหมดลุกครับทั้งหมดลุกให้นั่งอยู่ต่อ